ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการ ประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านไผ่หลวงนำโดยนางปาจรีแสงแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ขอนำเสนอภาพผลงานความสำเร็จตามประเด็นท้าทาย ตามข้อตกลงการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านไผ่หลวง ดำเนินการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต สอง และตอบโจทย์การเรียนรู้ของผู้เรียน ในยุคดิจิทัล ภายใต้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาบนการเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลต่อวิถีชีวิตของคนในสังคมทำให้ระบบการศึกษาจึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โดยผู้เรียนต้องฝึกการเรียนรู้ที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติจริงและแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งมีครูเป็นโค้ชที่ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยครูผู้สอนมีการนำสื่อ เทคโนโลยี และนวัตกรรม มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพ เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนบ้านไผ่หลวงจึงได้นำรูปแบบการบริหารสถานศึกษาด้วยรูปแบบ บี พี แอล เอส Model เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ให้สูงขึ้น โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ขั้นวางแผน Plan B Business Plan ระบบการจัดการ โรงเรียนบ้านไผ่หลวง มีระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ผ่านการวางแผน ค้นหา และศึกษา โดยมีการดำเนินงานผ่านการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านชุมชนการเรียนรู้แห่งวิชาชีพ มีการสังเคราะห์ วิเคราะห์ ทั้งบริบทและสภาพปัญหา ความต้องการจำเป็นในการพัฒนา จนมีการทำความเข้าใจร่วมกัน กำหนดผู้รับผิดชอบและขั้นตอนการดำเนินงานที่ชัดเจน สอง ขั้นดำเนินการ ดู P Preparation การเตรียมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านไผ่หลวงได้ดำเนินการตามนโยบาย Future School ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต สอง และได้มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียน สภาพแวดล้อมทั้งภายในห้องเรียน และนอกห้องเรียน ให้เหมาะแก่การเรียนรู้ของนักเรียน รวมทั้งครูมีการเตรียมความพร้อม พัฒนาการจัดการเรียนรู้ของตนเองอย่างสม่ำเสมอ สาม ขั้นติดตามตรวจสอบเช็ค L Learn การเรียนรู้ โรงเรียนบ้านไผ่หลวงใช้รูปแบบการเรียนการสอน รูปแบบ ดี แอล ที วี ผสมผสานการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีประสิทธิภาพตามบริบทของโรงเรียน สี่ ขั้นการปรับปรุง แก้ไข Act S Study Center ศูนย์การเรียนรู้ โรงเรียนได้รับความสนใจจากบุคคลภายนอก ส่งผลให้มีคณะมาศึกษาดูงาน รวมถึงได้รับโอกาส ในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ทั้งนี้โรงเรียนบ้านไผ่หลวงเชื่อว่าการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นจากชุมชน จึงมีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก คน นอกจากการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามผลการประเมินคุณภาพการมาตรฐานการศึกษาโรงเรียนบ้านไผ่หลวง เชื่อว่านักเรียนควรเป็นคนดีก่อนคนเก่ง จึงน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ ลงสู่สถานศึกษาทั้ง สี่ ด้าน เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะตามเกณฑ์และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกมิติ จากประเด็นดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนบ้านไผ่หลวง มีคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก ได้รับรางวัลชนะเลิศผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับภาคภายใต้โครงการ สร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ระดับเขตพื้นที่ เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตแข่งขันในระดับสพท รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เข้มแข็ง ระดับเขตพื้นที่ รางวัลสถานศึกษาที่มีการดำเนินงานความปลอดภัย เข้มแข็ง ระดับเขตพื้นที่ ด้านครูผู้สอนได้รับรางวัลชนะเลิศ อาร์ อี โอ สอง จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สอง ประเภทครูปฐมวัย การสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ครูทุกคนได้รับรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากสำนักงานเขตพื้นที่ทุกคน ระดับดีเยี่ยม หนึ่ง คน ระดับดีเด่น สี่ คน ระดับดีมาก สี่ คน ระดับดี สอง คน ด้านผู้เรียน รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลการแข่งขันทักษะภาษาไทยเนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานเขตพื้นที่ กิจกรรม คัดลายมือ กิจกรรม เขียนเรื่องจากภาพ กิจกรรม เขียนเรียงความ กิจกรรม แต่งคำประพันธ์ ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา เป็นไปตามเป้าหมายสถานศึกษากำหนด อีกทั้งดำเนินการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ ได้แก่การสวดมนต์แผ่เมตตาทุกเช้า สวดมนต์ทุกวันพฤหัสบดี การเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนา วันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ และกิจกรรมวันสำคัญของชาติ และดำเนินการตามโครงการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ ดำเนินโครงการพอเพียง กิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว สร้างการบริหารงานบุคคล ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาให้สามารถสร้างการเรียนรู้เชิงรุก ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพโรงเรียน ตามโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมการอบรมตามนโยบายของสังกัด และอื่นๆตามความสนใจ สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการพัฒนาปรับปรุงการเรียนการสอน ในห้องเรียนมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และแก้ปัญหาของนักเรียน นั่นการบริหารทั่วไปดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ และปรับปรุงห้อง จัดทำแผนเผชิญเหตุของสถานศึกษา ดำเนินโครงการระบบช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดมีการช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนจัดหาทุนทรัพย์ให้กับนักเรียนที่ขาด และมีความพร้อม ด้านสาธารณูปโภค และอุปกรณ์การเรียนการสอน สื่อหนังสือวัสดุอุปกรณ์เพียงพอกับนักเรียน จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและภายในห้องเรียนที่สะอาด ร่มรื่น ภายในห้องเรียนมีส่วนต่อการจัดการเรียนรู้ ด้านการบริหารงบประมาณ จัดทำแผนพัฒนาโรงเรียน และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยการนำเสนอข้อมูลให้คณะกรรมการสถานศึกษา และเครือข่ายผู้ปกครอง รับทราบและสามารถเสนอข้อคิดเห็น มีการใช้งบประมาณตามหลักธรรมาภิบาล และเกิดประโยชน์สูงสุด มีการควบคุมดูแลติดตามตรวจสอบและประเมินผลในการบริหารงบประมาณ โรงเรียนมีระบบการบริหารการเงินที่โปร่งใส การจัดทำการรับจ่ายถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน